กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ บ่าวโต้สิพาทุกคนมาเบิ่ง ราคาซื้อขายหมากขามอยู่ฝั่งลาวเนาะว่า ราคาเท่าใดเนาะแตกต่างจากฝั่งไทยแบบใดแล้วก็ มะขามนี่เขาซื้อแล้วเขาสิเอาไป เฮ็ดหยังเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโต้ Channel เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังติด หรือว่าชั่งน้ำหนักเนาะอันนี้ก็สิเป็น มะขามที่ไปซื้อตามบ้าน คนเนาะซื้อมาขาย บ่ฮู้ว่าโลเท่าไรตอนนี้ ราคาขึ้นขึ้นลงลงแต่ละมื้อก็ราคาสิบ่เสมอเนาะ อันนี้ก็ประมาณหลายโลอยู่ นี่ก็เป็นอีกรถไถหนึ่ง ที่ไปซื้อมา หมากขามที่แกะแล้วแล้ว แกะกาบมันออก ในบ่ทันได้แกะเนาะ
ไปไทยคุณแล้วบริโซมานี่ดอก
ส่งข้ามประเทศ
โอ้ยสิตายนะหายโคตรนี่
เอามา ขาย
<laughs>
ขายเอาหลอดนี่เฮียกันเฮียกัน
นี่ก็พ่อค้าเพิ่นมาซื้อไปขายเนาะ
ยังหอดเอามา ยัดแต่มันใกล้มันใช้มันใกล้แน่
โอ้ยกายไปแล้วมันลุก
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ด
บอห้าสิบไปหรอก
ขอถามแม่เจ้โลเท่าไร ซื้อมะขามไปขายอยู่ไสโลเท่าไรนี่
โลหาพัน
อ๋อไปขายอยู่ไส
ขายอยู่ไทย
ขายอยู่ไทยบ่ไปไปส่ง
เข้ามาเอาเข้ามาเอา
ไปส่งแล้วก็เขาก็ข้ามส่งข้ามไปไทยอีกต่างหากเนาะ
แมน
อืมอันไฟใช้ไปเลยนะ
มาดูหันมาดูมาดูหัน
อ๋อเต็มรถทุนใดเนาะ
มีรถพ่วงมาเอาเทือหนึ่งสี่สิบตัน
อ๋อ
ไปเทือหนึ่ง
จะเอาไปขายแต่ละเทื่อนี่จักตันนี่เต็มรถนี่
บ่ค่อยได้ไปเทือหนึ่งสี่ต้นเจ็ด
สี่ต้นเจ็ด
โอ้ยนะหากองแล้วก็
สี่ตันเจ็ด หมอบอกซื่อๆก็ ไอ้นี่นะหัว
โอ้ยนะบอลแล้วปิ้นกลางอะไร
ตอนนี้เจ้เป็นเคินใช่ไหม
เจกำลังคืนกล้อง
ทาพี่ย่าแบบนี้
นี่ก็เฮีย
เฮียกันเด้อนี่เด้อเฮียกันเด้อเฮียกันบริการมาคามใครสนใจถัก
บอล
อืม
มา โลสามพันเนาะ นั่นบาเดียวนี่กูโทรนั่น
นี่ก็เป็นเฮียกันเพิ่นไปเลาะซื้อมะขามมาขาย
อย่าเมาน้ำระดังนะ
เอ้ย
มาค้ามลงได้มาค้ามลงได้โลสามพันป้ายได้คุณซื้อได้
มะขามก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะแต่ละมื้อ
เอาสามพันป้าย ห้าหกนี่แหละห้าหก
คือเป็นน้ำเนาะ
ขามขามเพิ่ม
อืม
เออ
มันเหิม
ขามเพิ่มน้ำหน่อยนึง
เต็มรถฮุนได ประมาณสี่โตน
ได้อยู่ว่ากระซ้ำลงสีแป้ง
เกือบห้าโตนพุ่นแหละพี่น้องไปส่งอยู่ อยู่ท่าสะหวันนะเขตเนาะเขาก็สิมีรถส่งมีพ่อค้าอีกต่างหากแล้วก็ส่งข้ามไปประเทศไทย
ฟังกันข้ามลกนี้ได้หรอ
นี่ก็มาเอาอยู่หน้าเฮือนเขาอยู่แล้วเนาะมันอยู่ใกล้หนทางแล้วก็
ตัวอยากออกเองบ่ให้หมูว่าเนาะหมูก็ได้แล้วก็ยังบ่ได้อยากออกโทรศัพท์
มาเอาขึ้นรถอยู่นี่แหละ
เนี่ยพอดีออกได้หรอ
หมูหันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนกาถ่ายรูปลงโทรศัพท์ได้รถกะถ่ายลงโทรศัพท์ไปซื้อมาข้าวกะถ่ายมาข้าวลงโทรศัพท์เจ้ารถยันคนเฮ็ดหลีไปยันเข้าอะเคยเห็นหลายคนในเขาถ่ายกันเขาเห็นเฮือนไม้เขาก็ได้เศร้ามาเขาก็ยัง
ทาง ว่าสิ่ง
แต่ก็ปรุงลงก่อนว่าจริงค่ะ
งามนกสิ่งมาตรฐานอืมพอแล้ว
ปิดแล้ววะนี่
ยังเด้อ
เอาขึ้นเลย
เอาใส่
สาวแปดโล
กระเทินยังบ่ฮอด
ไอ้สองใส่ของผม
นี่สี่สิบพอดี
สี่สิบโลเนาะ
ผมยางน้ำมันมันได้
ไป
อ๋อ
เอาละ
โลหนึ่งห้าพันกีบหรือว่าโลละยี่สิบบาทไทย
บ่ฮู้
บ่ฮอด
ฮอดบ่ประมาณสิบปลายบาทบ่
คิดแล้วตอนนี้ก็
เออเราขึ้นดอกย่านลุกปลัด
โอ้ย
ความร้าวเหรอ
รถตัวเองบริยานลูกรถทีมมันไปยังไง
ว่าทรงผมคัก <laughs> ทรงผมใหม่นะนี่
แล้วก็แม่นเขาเลยเนาะนี่
เบิ่งหน้าดูดิหน้าคนมาเว้าเลย
งาน
ไปใส่มาดู <laughs>
เกินไปนะพี่โจ
พี่น้อง
ได้เงินอยู่แล้วจะหาบ่ต้องจมบ่ต้องบนหาเงินมาถูกแล้วนี่แหละ
อ้าวนี่ตัวนี้ก่อน
นี่ก็เป็นอาชีพค้ามะขามเนาะ
โอ้อาชีพกว่าอาชีพเชิง
อาชีพเสริม
อย่างนี้เลย
หนึ่งปีมีเท่าหนึ่งเนาะมะขามนี่
อย่างของเรา
น้อยหลาย
ปีละเทื่อ
อีสานคนอย่างนั้นนี่
เอา
เบิกเป็นสิกินที่เหล็ก
หกสาม
หกสิบสามโลหายบอก
เงินมาเพิ่นแห้งดีเด้เฮ็ดคืออ่ะ
สิ่งจะไปนานยังบ่ได้แปะ
โอ้ยมันไปแน่
เอาก็ไปอะไรฮะ
โอ้ยต้องไปขีด
มันแม่ยังสิมาเทียง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวมาเองค่ะสิบเดี๋ยวมาแบบ
เอาเดี๋ยวนี้มันคนชื่อ
บ่ฮู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ดหยังเนาะอยู่ไทยมะขามหลายปานนี้เนาะไปฮู้ก็เม่นมาหน่อยเด้อพี่น้องเนาะก็โอเคท่านผู้ชมก็เฮาให้เบิ่งบรรยากาศการขนมะขามไปขายเนาะก็สิประมาณนี้แหละก็ลุงลุงข่อยเองนี่แหละที่ขับรถคันนี้เนาะรถเราก็มาซื้อมะขามไปขายอยู่ท่าสะหวันนะเขตเลยเนาะ
พ่อค่ะพ่อค่ะอยู่ไทยสนใจติดต่อบอกเบอร์ให้แน่
อ่า <laughs>
มาเอาเองครั้งนี้
บอกมาแล้วแหละนี่เอา <laughs> บ่ได้สนใจอยากได้มะขาม
เอาเบอร์เจ้าก็ได้
ชน โอ้
ผู้ใดต้องการมะขามเนาะอยู่ฝั่งไทยอยากได้มะขาม ติดต่อเจ๊เพิ่นมาได้เลย
ก็เจ้าก็ได้
หรือติดต่อทางไลน์ทางเฟซมาก็ได้เนาะ
มารับมาขาย
เรื่องก็ติดต่อทาง YouTube ก่อนได้เนาะ
อืมหรือติดต่อผ่าน YouTube ก็ได้
จะขอติดต่อทาง
มะขามอยู่ฝั่งลาวเด้อ ราคาโลละ สิบกว่าบาทเนาะประมาณสิบ สิบเจ็ดสิบแปดบาทนี่แหละต่อหนึ่งโล มันขึ้นขึ้นลงลงบางเทื่อก็โลหนึ่งสามบาท บางเทื่อก็โลสิบห้าบาท
ทำมัน
เออขึ้นขึ้นลงลงมันสิบ่เสมอ
เขาลงมาพอไปซื้อให้
เอาละท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวโต้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อ